เลยครับมาติดตามแนวทางกันเลยครับ เริ่มไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ เริ่มไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดโอ้ยหมดกัน จะถึงวันไหนก็ช่างครับ สิบนาทีแปดนาทีครับผม วันที่ยี่สิบเริ่มไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดโอ้ยน่าเสียดายนะครับเนาะ รัฐบาลไทยครับ น่าเสียดายจริงๆเนี่ย อืมจานนั่งเสียดายเพราะในเศร้าอยู่ครับเพิ่นมาบอกครับเอาบ่ได้ครับ อ่าเพิ่นมาบอกแท้ๆเอาบ่ได้นะครับครับครับลูกหลาน อ่า หลักสามตัวเดียวโดดๆนะครับเนาะผีผู้ยิ่งบอกครับ อ่ะผีผู้ยิ่งบอกครับฝันครับ อืมครับ อ่ะเขามาเข้านี่ครับ เรามาเข้าเรื่องว่า ฮานอยทั่วไปครับ ลาวสตาร์ลาวสามัคคี จะมีอะไรบ้างครับเขามาเขาอย่างนี้ครับนะครับมา อืมนี่ครับเอา เบิ่งนี่ครับเด้อ อย่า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  อย่าว่ากันไม่ดี ครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะครับเด้อ อันนี้เป็นของวันที่ยี่สิบครับผมของที่ยี่สิบทับสามทับหกแปด วันพรุ่งนี้ครับผมอย่าลืมนะครับมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดครับผมตัวกันเจ็ดหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองครับผมไปดูไปเรื่อยครับ นี่ครับวันที่ยี่สิบตรงนี้ก็มีครับอดงนาเพลินเมื่อกี้ของน้องแมวครับ อ่ะน้องแมวก็กวนอยู่น้ำมือนะครับกวนอยู่น้ำคอนะครับไปใส่กากเกีย แมวก็ได้ครับเออ เดี๋ยวนี้น้ำมูนี่นะครับอืม มาสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับนะ อืมครับนะ อืม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเฮ็ดเขาเฮ็ดฮะ เด้อ เก่งแท้ ยี่สิบครับผม อืม นะครับอ่ะไปเลยครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ดูแนวทางของวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยครับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดมีอะไรกันบ้างครับ หรืออาจจะเป็นวันศุกร์ก็ได้นะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ดครับผม วันศุกร์ก็ได้ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดทับสามทับหกแปดยี่สิบเอ็ดทับสามทับหกแปดห้าร้อยทั่วไปห้าร้อยทั่วไปครับผม อย่าลืมนะครับมาแล้วมาแล้วครับผม เออห้าร้อยทั่วไปห้าร้อยทั่วไปครับผม หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกหนึ่งครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับลาวภาษาที่ยี่สิบเอ็ดครับผมตัวการมีหนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง แมวน้อยแมวน้อยครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ โทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าโทร ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าครับผม มาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับผมอ่ะไปเรื่อยๆครับอ่ะนี่ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับมาแล้วครับผม ยี่สิบเอ็ดทับสามทับหกแปดยี่สิบเอ็ดทับสามทับหกแปดครับผมห้าน้อยทั่วไปห้าน้อยทั่วไปครับ เออมาแล้วครับ แปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งหกหนึ่งแปดหกแปดหนึ่งครับผม แปดหกหนึ่งแปดหก หกหนึ่งครับผมอย่าลืมครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หกสองแปดหกแปดสองครับผมอย่าลืมครับ เก้าสองสามเก้า สามห้าเก้าเก้าครับผมอย่าลืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมคือว่านะครับ เรามาไปดูเรื่อยๆครับผมไปดูเรื่อยๆครับ หรือว่าจะย้อนขึ้นมาดูครับ ย้อนขึ้นมาดูวันที่สิบเก้าวันนี้โอ้ลืมครับ ลืมลืมครับย้อนขึ้นมาดูครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าครับผม ลืมแล้วครับเนาะ นี่ไงครับโอ้ยคักบ่ครับ ย้อนขึ้นมาเบิ่งลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าครับผม ที่สิบเก้าสิบเก้าครับผมมาเบิ่งครับเอาเบิ่งด้วย เบิ่งเอาใกล้ๆเบิ่งเอาใกล้ๆครับอ่ะ สองห้าเก้าสองห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าครับผม สองห้าครับผมสองห้า แล้วก็ สองหกครับผมสองหก นี่นะครับ ห้าหก ห้าห้าครับผมอย่าลืมนะครับ นี่ครับย้อนขึ้นมาเบิ่งวันที่สิบเก้านะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ย้อนเบิ่งวันที่สิบเก้าข้าวนึงครับ ว่ามันมีอย่างแน่นะครับเนาะ หนาวครับอืม อีสานเขาหนาว วันที่สิบเก้าครับเย็นนี้เย็นนี้ครับอ่ะวันที่สิบเก้าอีกมือหนึ่งครับว่ามีอย่างเนี้ย มือหนึ่งลงสิ บ้าแห้งเถอะ อืมนี่ครับ เย็นนี้เย็นนี้ครับผม ชอบก็จัดขัดก็มานะครับ วันที่สิบเก้าทับสามทับหกแปดครับผมฮานอยทั่วไปฮานอยทั่วไป อ่าลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผม ฮานอยทั่วไปลาวพัฒนาครับผม เออ สี่ห้าหก สี่หกเก้า สี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าครับ ว้ายสี่หกเก้า สี่ห้าหก <laughs> เรื่อยๆเลยครับลืมครับสี่ห้าเก้าสี่ห้าหกพะนะครับ เอ้ยลืมครับลืมเนี่ยนะครับเนาะเอา บ่เป็นหยังนะครับเนาะอืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อว่าคนน้องหัวกันม่วน บ่ตกหัวก็บ่เปียกน้ำครับมา ครับเอา มาเลยมาเลยครับ ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับยี่สิบสองก็มาแล้วครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับงานนะครับอ่ะไปเบิ่งฮอดวันที่ยี่สิบสามครับ อืมวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามทับ สามทับหกแปดครับยี่สิบสามทับสามทับหกแปดมาแล้วครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ยี่สิบสาม
วันที่สิบเอ็ด
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ ยี่สิบสามทับสามทับหกแปดครับผม แปด สี่สองโอ้ยแปดสองสี่แปดสองสี่สองสี่แปดสองแปดสี่ครับ แปดสี่แปดสองสี่สองสี่แปดสองแปดสี่ครับตัวกันห้าสี่ สามห้า สามห้าสามสี่สามสองครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ อืม ไปครับวันที่ยี่สิบสามอีกครับ อ่านะครับ วันที่ยี่สิบสามทับ สามทับหกแปดครับผมยี่สิบสามทับสามทับหกแปดครับ นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ยี่สิบสามทับสามทับหกแปดมานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ให้อาหารซื้ออาหารช่วยให้น้องแมวด้วยนะครับเพราะว่าปัจจัยทางวัดเราไม่มีครับผม อย่าลืมนะครับ ขออนุโมทนาบุญครับท้ายนี้ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยกันทั่วหน้าทั่วตาครับผมอย่าลืมนะครับ วันที่ยี่สิบสามทับสามทับหกแปดครับผม